สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะมีโอกาสได้ร่วมแบ่งปันไอ้ไข่นะคะ ของแท้จากวัดเจดีย์และวัดศรีมาประสิทธิ์ วัดพระโคะสงขลานะคะ ทุกรายการที่เพจเรามีนะคะ ของแท้100%นะคะ ร่วมแบ่งปันนะคะ เผยแผ่บารมีร่วมกันนะคะ ของดีมีน้อยหมดแล้วหมดเลย ท่านใดที่คิดว่าสนใจนะคะ ร่วมแบ่งปันกับเพจของเรานะคะ ช่วยติดตามนะคะ ร่วมลุ้นร่วมแชร์และเป็นกำลังใจ ขอได้ไหว้รับทุกองค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์เนื้อไม้นะคะ ไม้แกะสักทองนะคะ รุ่นสรงน้ำ63ที่หายากมากที่สุดตอนนี้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นออมสินชุดสร้างมณฑปนะคะ มีผ้ายันนะคะ ในรุ่นของสรงน้ำนะคะอะคริลิกนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันมีแถมผ้ายัน มีแถมน้ำเต้ารับทรัพย์ให้ท่านด้วยนะคะ เลือกชมตามนี้ได้เลยนะคะ เรามีความยินดีที่ร่วมแบ่งปันกันจริงๆนะคะ